เอาละทุกคนวันนี้ผมมาส่งรถแทรกเตอร์นะครับ เป็นรถแทรกเตอร์นิวฮอลแลนด์ในรุ่นของ TT 3.40 plus นะครับ รุ่นนี้ เป็นรุ่น ใหม่ล่าสุดจากนิวฮอลแลนด์ ขนาด 42 แรงม้านะครับ จากตัวเดิมนะครับจะเป็น 39 แรงใช่ไหมทุกคน TT 3.40 plus ไม่มีพัดเนี่ยก็คือ 39 พอมีพัดปุ๊บนะ มันก็จะเป็น 42 แรงม้านั่นเองนะครับ วันนี้เรามาสอนจนลูกค้าขับเป็นนะครับ จากคนไม่เป็นเลยนะครับ ไม่เคยขับเลยจนทำงานได้นะครับ ตอนนี้ ใช้รถไปแบบเพลินๆแล้วดู กำลังเพลินเลยครับ มาส่งตั้งแต่เช้านะครับ ก็ ลูกค้ามาที่ร้านตั้งแต่กี่โมงวะ ตี 5กว่าๆแล้วเราก็เอารถมาส่งที่สวนของลูกค้านะครับ อยู่ที่อำเภอพุนพินนะครับตำบลอะไรจำไม่ได้นะครับ ไม่มีไฟฟ้าด้วยแถวนี้ แกก็ เนี่ยถ่ายรถอยู่ นะฮะ 3.40 ไม่เคยใช้มาก่อนก็อาจจะงงๆหน่อยตอนแรกครับ ตอนนี้ก็ พอเป็น แต่ผมก็เน้นให้ขับแบบ ช้าๆก่อน ขับช้าๆขับช้าๆไปก่อน อย่าเพิ่งขับไว ขับช้าๆให้เข้าใจว่า ตัวรถประกอบไปด้วยอะไรบ้าง มีอะไรบ้าง นะฮะเนี่ยลืมเอาเท้าออกอีกแล้วเนี่ย บอกว่าให้เอาเท้าออกจากคลัตช์ด้วยเดี๋ยวไปบอก เอาเท้าออกจากคลัตช์ด้วย เท้าเอาออก เท้าอย่าเหยียบแช่คลัตช์ เนี่ยลืมเงี้ยลืมตัวเนี่ยลูกค้าเนี่ย <laughs> นี่นะครับ 3.40 นะครับ เป็นรถแรงม้าที่น้อยที่สุดที่นำเข้ามาขายในประเทศไทยนะครับ ของนิวฮอลแลนด์นะครับ ขนาด 42 แรงม้านั่นเองโอ้โห ก็ติด roll bar มากับ เมเลยครับ สวยๆ จาก Tractor BOYz นะครับ roll bar ก็ เราไม่ได้ขายแพงหรอก แต่ทีนี้เราขายเฉพาะคนที่ซื้อรถกับเราเท่านั้นนะครับสำหรับ roll bar ใครที่ไม่ได้ซื้อรถด้วย ก็ไม่มีสิทธิ์ได้ roll bar ของที่ร้านผมนะครับ <laughs> เอาง่ายๆขายเฉพาะคนที่ซื้อรถที่ร้านเท่านั้นเท่านั้นจริงๆ มีคนถามซื้อกับผมเยอะมากทุกคน มีเป็นสิบๆคนอ่ะ ส่วนใหญ่อยู่ทางภาคอีสานนะเขาอยากได้กัน ก็ ต้องขออภัยด้วยนะครับ <laughs> ไม่ได้รับทำครับ ก็แต่ใครจะเอาแบบไปทำก็ไม่ได้ว่าอะไรครับ เอาไปทำได้เลยครับ เพราะว่ามันใช้ประโยชน์ได้จริงสำหรับ roll bar ตัวนี้นะฮะก็ท่านใดสนใจรถแทรกเตอร์นิวฮอลแลนด์สามารถติดต่อได้ที่ช่องทางของนิวฮอลแลนด์สายใต้ได้นะครับ เรามาส่งรถก็สอนจนเป็นสอนจนลูกค้า ก็ไม่ถึงกับคล่องหรอกมันต้องฝึกไปเรื่อยๆทุกคนวันเดียวมันก็คงให้เก่งเลยมันก็ไม่ใช่ใช่ไหม เราต้องให้ชินมือเฉยๆว่าข้อห้ามมันคือห้ามทำอะไรบ้าง ผมจะสอนว่าห้ามทำอะไรบ้างแค่นั้น ดังนั้นก็ ลองดูตามสบายว่ามันจะได้แบบไหนนะครับ แต่ว่ายุ่งเยอะเหมือนกันนะเนี่ยเรามาไล่สเปคของรถคันนี้กันดีกว่า สำหรับ New Holland TT 4 TT 3.40 Plus คันนี้นะครับก็เป็นคันหน้าระบบ เปิดนะครับเป็นคันเพลาตรงนั่นเองนะครับยางล้อหน้าเป็น 8.3 ขอบ 24 ส่วนยางล้อหลังเป็น 13.6 ขอบ 28 นะครับ รุ่น 40 แรงจะไม่มีเวทถ่วงล้อให้นะครับแล้วก็เครื่องยนต์จะเป็นเครื่องยนต์ซิมสันนะครับ 2,500 กว่า ซีซีนะครับแต่ถ้าเป็น 3.50 เนี่ย มันจะเป็นเครื่องยนต์ของซีรีส์ S8000 ของ New Holland เองนะครับแต่ตอนนั้นจะให้แรงม้าสูงสุด แรงม้าที่ 50 แรงนะครับ ตัวนี้เรียกได้ที่ 42 แรงนั่นเอง เดี๋ยวเราทำกาดสวยนะครับ2ชั้นแล้วก็มี เจ้าตัวสแตนเลสนะครับแล้วก็ตัวกาดกรองน้ำมันไฮนะครับเราทำให้ ทำกาดกรองน้ำมันไฮให้ เครื่องตัดหญ้าตัวนี้จะเป็นของ NASA นะครับเป็น ขนาดเมตร 4นะฮะ ลูกค้าปิดรถแล้ว ดับรถแล้วครับลูกค้าครับ
ไอ ตัววิดีโอนี่คือถ้าเรา ไม่ใช้เราต้องไว้ข้างหน้าหรือว่าไว้ข้างหลังก็ได้
เราต้องเข้าเกียร์ PDO ให้ว่างก่อน เราถึงจะ
เอาตัวนี้ไปไว้ข้างหลังได้
ใช่
อ๋อครับ
เป็นไงพี่ขับรถสัมภาษณ์หน่อยไหนๆก็มาแล้ว
ครับ <laughs> ก็ติดข้างตื่นเต้นครับ <laughs> คันแรกในชีวิตที่อยากมีมานานแล้ว
ตื่นเต้นนะ ขับครั้งแรกด้วย
ครับครั้งแรก
ครั้งแรกในชีวิตนะ
ในชีวิตเลยครับ
ตื่นเต้นนะ
ครับตื่นเต้นมาก
ดูพี่เขาเหงื่อแตกตั้งแต่ยังไม่ได้ขับอ่ะทุกคน
<laughs> แต่ว่าโกบอยคุยดีครับนิสัยดีอัธยาศัยดีมาก ใช้ได้เลยครับ
แน่สุดยอดอ่ะนี่เลยอย่าลืมนะมาซื้อร้านนี้นะนี่
ครับ
ร้านนี้ นี่อะไร
มาที่โกบอยโกบอยเนี่ยแน่นอนชัวร์ อัธยาศัยดีเป็นกันเองครับ
ครับ สอนจนเป็นครับ ถ้าไม่เป็นก็โทรหาอีกทีก็ได้ครับ
<laughs>
ถ้าไม่ได้ก็โทรหาอีกที
ยิ่งบ้านอยู่ใกล้กันยิ่งง่ายไง
บ้านพี่เขาอยู่ใกล้ศูนย์ผมด้วยอยู่พุนพินใกล้ๆกันและส่วนนี้ก็สวนอยู่ที่พุนพินแต่ไกลหน่อย
ครับ
โอ้เข้ามาโอ้
<laughs>
ด็อกแดกด็อกแดกไปกับ6 ล้อเนี่ยนั่นแหละโอเคใครสนใจรถแทรกเตอร์นิวฮอลแลนด์ก็ติดต่อได้ที่
ต้องโกบอยเลยครับ ชัดเจน
เห็นไหม
ของแท้
ลูกค้าขายแทนแล้วเนี่ย
<laughs> ของแท้ดีจริงๆคืออัธยาศัยดีที่ถูกใจก็คือถูกใจอัธยาศัย
เมื่อคืนมานั่งกินเบียร์ด้วยกันด้วยเลย
<laughs>
ขับมาร้านยังไม่ปิดแวะ
ครับแวะหน่อยแวะหน่อย
กินนะ แวะดื่มน้ำเก๊กฮวยบูด
<laughs>
นิดหน่อยนั่นแหละฝากด้วยทุกคนเจอกันใหม่คลิปหน้าจ้ะบ๊ายบายจ้ะ
ครับ สวัสดีครับ